ยี่สิบสาม การเดินทาง ภารกิจของคุณตอนนี้ คือต้องเดินทางไปพบรูปธรรมชั้นสูง ซึ่งจากที่นี่จะต้องใช้เวลาเดินทางไปอีกสามวัน เป็นอย่างน้อย ที่จริงผมประเมินว่า ผมจะต้องใช้เวลาในการบอกเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่ ให้คุณเข้าใจอีกสักวันสองวัน แต่ผิดคาดมากๆ คุณใช้เวลาแค่วันเดียว ดังนั้นวันนี้คุณน่าจะออกเดินทางได้เลย มีนอธิบายภารกิจให้ผมฟัง ผมต้องเดินทางไปทางไหน ไปอย่างไร ไปกับใครครับ ผมถาม ไปคนเดียว โดยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เส้นทางที่ใช้เดินไปนั้น จะเป็นทางที่ชัดเจนอยู่แล้ว รับรองว่าคุณไม่หลงแน่นอน เออ ผมต้องเดินทางในป่าคนเดียวตั้งสามวัน ผมรู้สึกกลัวนะครับ ถึงแม้คุณจะบอกผมว่าไม่หลงแน่นอน แต่ผมยังรู้สึกกลัวอยู่ดีครับ คุณไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น คุณมาที่นี่ได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิ่งที่นำพาคุณมาที่นี่ เขาได้เตรียมทุกอย่างไว้สำหรับคุณแล้ว ถึงแม้ว่ามีนจะรับประกันว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมลดความวิตกกังวลลงเลยแม้แต่น้อย การไปกินไปนอนในป่าคนเดียว อุปกรณ์ยังชีพก็ไม่มี มีแค่กระติกน้ำกับเป้ใบเดียว ไหนจะสัตว์ป่า เสือ สิงห์ งู แมลงมีพิษ และอะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย แล้วคุณมียานพาหนะที่ใช้เดินทางไหมครับ ผมบ่ายเบี่ยง ที่โลกของเรามียานพาหนะที่ใช้นำคนออกจากที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่งเพียงอย่างเดียว คือยานบิน แต่เราจะใช้ในกรณีต้องเดินทางไกลๆเท่านั้น ยานพาหนะอื่นๆก็มี เกวียน รถลาก เราจะใช้สำหรับไว้ขนสิ่งของ เราไม่มีไว้สำหรับเดินทางครับ มีนตอบ ยานบิน พวกคุณมียานบินด้วยหรือ ผมถามด้วยความแปลกใจ มีครับ เขาตอบ แล้วทำไมไม่เอามาใช้เดินทางในชีวิตประจำวันล่ะครับ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ผมถาม ประการแรก ยานบินเหล่านี้มีไว้สำหรับภารกิจสำคัญ ที่จะต้องเดินทางไกลมากๆ คือต้องไกลขนาดข้ามดวงดาวเท่านั้นครับ ประการที่สอง พวกเราทุกคนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหน ถ้าจะต้องไปก็ไม่ต้องรีบร้อน ทุกคนจะมีหน้าที่ทำงานประจำเขตที่ตัวเองรับผิดชอบเท่านั้น เทคโนโลยีของพวกคุณก้าวหน้าถึงขนาดเดินทางข้ามดวงดาวกันแล้วหรือครับ ผมสงสัย ถ้าเปรียบเทียบความก้าวหน้าของเรากับโลกของคุณ ผมว่าเราก้าวหน้า กว่ามากครับ เราจะสามารถเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้ ในอัตราความเร็วที่สุดเท่าที่รูปธรรมกายภาพจะเคลื่อนที่ได้ ความก้าวหน้านี้เทียบไม่ได้เลยกับเทคโนโลยีที่พวกคุณใช้กันอยู่ในปัจจุบันมีนอธิบาย ผมก็แปลกใจอยู่ดีแหละครับ ทำไมไม่เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมถาม เรื่องนี้มีความแตกต่างด้านระบบการคิดของคนในสังคมโลกของคุณกับสังคมโลกของผมอยู่มากพอสมควร การสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆที่อยู่บนโลกของคุณ โดยมากไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาแบบรอบด้าน พวกคุณคิดแค่ว่ามันได้ตอบสนองความต้องการของคุณเท่านั้น แต่บนพื้นฐานระบบคิดของสังคมโลกผมนั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การจะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมา เราต้องคิดให้รอบด้านมากที่สุดว่า มันจะไปสร้างผลกระทบกับสิ่งอื่นด้วยหรือไม่ เอาล่ะ อีกหน่อยคุณจะรู้เองว่าอะไรเป็นอะไร มีนอธิบาย เราทั้งสามเดินไปคุยไปไม่นานก็กลับมาถึงบ้าน ผมเห็นนาภาเดินแยกตัวเข้าไปหยิบของบางอย่างใส่ในห่อผ้ามาให้ผมหนึ่งห่อ นี่ค่ะ อาหารกลางวัน จริงๆเราไม่ต้องพกอาหารไปก็ได้ เพราะตลอดทางคุณสามารถทานผลไม้ที่มีอยู่ในป่าได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เธอพูด ผมมีเป้แล้วก็ขวดน้ำดื่มด้วยครับ ผมนึกถึงเป้ของผม ไม่ต้องเอาไปเยอะก็ได้ค่ะ คุณสามารถดื่มน้ำได้จากทุกๆลำธารเช่นกัน มันสะอาดมากพอ คงได้เวลาที่เราต้องจากกันแล้ว ผมยินดีที่ได้เจอคุณนะครับ มีนพูดขึ้นขณะกำลังเดินมาหาผม เช่นกันครับ คุณช่วยอวยพรให้ผมด้วยได้ไหมครับ ผมรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก ผมพูด ผมไม่มีคำอวยพรหรอกครับ เพราะการอวยพรจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเราคาดการไม่ได้ว่าจะมีเรื่องร้ายๆกับคุณหรือไม่ แต่นี่ผมรู้ทั้งรู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ฉะนั้นผมจึงไม่จำเป็นต้องอวยพร มีนพูด จากนั้นผมก็ลามีนและนาภา มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือตามที่เขาบอก นี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมบนโลกคู่ขนาน ผมหันกลับไปมองเขาทั้งคู่ที่ยืนโบกมือลาผมอยู่ตลอด แม้ว่าผมจะเดินทางห่างออกมาไกลมากแล้วก็ตาม การเดินทางของผมเริ่มต้นขึ้นด้วยความวิตกกังวลต่างๆนานา แต่ด้วยทัศนียภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ จึงทำให้ผมนั้นลืมความกลัวไปได้ชั่วขณะ ความงามของภูมิประเทศที่นี่ทำให้ผมรู้สึกเหมือน ดังกำลังท่องเที่ยวในโลกของเทพนิยายแฟนตาซีในหนังฮอลลีวูด ผมมองไปทางไหนก็มีแต่ความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ทุ่งหญ้า ลำธาร ก้อนหิน ดอกไม้ พืชพันธุ์ ท้องฟ้า ก้อนเมฆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความหลากหลายของสัตว์ป่า สัตว์ป่าที่นี่มีจำนวนมากมายเหลือคณานับ บางตัวเหมือนจะเป็นสัตว์ป่าในเทพนิยายตามปลา อย่างเช่นตัวที่เพิ่งวิ่งผ่านหน้าไปนั้น ผมรู้จักมันในชื่อว่านิคอน ผมตกใจมาก ที่ได้เห็นมัน ผมแทบไม่เชื่อสายตาว่ามันจะมีอยู่จริง ตลอดเวลาผมคิดว่ามันเป็นแค่จินตนาการ ศิลปินที่สร้างมันขึ้นมาเท่านั้น แต่เมื่อผมได้เห็นตัวจริงๆ มันกลับไม่เหมือนที่ผมเคยรู้จักเลย มีอย่างเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นม้ายูนิคอร์น ก็คือเขาแหลมๆที่ขึ้นอยู่ตรงกลางหน้าผากเท่านั้น อันดับแรกคือมันตัวใหญ่มาก ถ้าเอาม้าแข่งที่กำยำที่สุดบนโลกของเรามาเทียบกับยูนิคอร์น ม้าแข่งตัวนั้นจะดูเป็นม้าแคระไปเลย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะตัวใหญ่กว่าม้าปกติถึงเกือบหนึ่งเท่าตัว ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่ แต่การเคลื่อนไหวของมันกลับคล่องแคล่วว่องไวมาก มันมีขนยาวที่แผงคอและหน้าผากตรงบริเวณที่เขาของมันโผล่ขึ้นมา นอกจากนั้นมันยังมีขนที่บริเวณปลายขาอีก ขนยาวปกคลุมกีบเท้า เหมือนว่ามันใส่กางเกงขาบาน เวลาที่มันวิ่งจึงดูพลิ้วไหวสวยงามมาก ผมเดินไปเรื่อยๆ ผ่านภูเขาลูกแล้วลูกเล่า แล้วก็เป็นอย่างที่มีนเคยบอกไว้คือ ภูมิประเทศของโลกนี้ ไม่มีส่วนไหนเลยที่เป็นรอยแยก รอยหัก รอยยุบ หรือดันตัวของแผ่นเปลือกโลก ลักษณะภูมิประเทศถึงแม้จะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน แต่ก็คล้ายคลื่นสูงสูงต่ำต่ำสลับไปมาเท่านั้น จึงทำให้การเดินทางไม่ยากลำบากมากนัก ถ้าจะให้นิยามป่าที่นี่ว่าเป็นอย่างไร ผมอยากจะเรียกมันว่าสวนมากกว่า เพราะในความหมายของป่า ตามที่ผมเคยรู้จัก มันจะต้องรกชัด ไม่เป็นระเบียบ แต่ป่าที่นี่เหมือนมีคนดูแลเป็นอย่างดี อาจจะไม่ใช่แค่ดูแลอย่างเดียว ผมว่าเหมือนกับมีการออกแบบจัดวางทุกสิ่งไว้อย่างตั้งใจตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ ภูมิประเทศแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงภาพในตำนานโบราณที่มักจะกล่าวถึง ป่าที่มีลักษณะเหมือนสวน ผมว่าคนโบราณคงเคยเห็นภาพทำนองนี้มาแน่นอน ผมเดินทางได้ครึ่งวันแล้ว เวลานี้น่าจะเป็นเวลาสักบ่ายโมง ท้องผมเริ่มส่งสัญญาณว่าถึงเวลาอาหารแล้ว ที่แรกคิดว่าจะเอาอาหารที่นาภาเตรียมให้ออกมากิน แต่อีกใจก็คิดว่าหรือจะลองกินผลไม้ข้างทางดู เพราะตลอดทางที่ผ่านมา ผมเห็นผลไม้มากมาย หลากหลายชนิด ทั้งที่เคยเห็นและไม่เคยเห็น แต่ทั้งหมดล้วนมีสีสันและรูปร่าง น่ากินทั้งสิ้น ผมจึงตัดสินใจไปยังต้นที่ดูแล้ว น่าจะปลอดภัยที่สุด นั่นคือต้นแอปเปิล มันเป็นต้นไม้ใหญ่ใบสีเขียวเข้ม มีผลสีแดงสด ออกอยู่เต็มต้น ผมเอื้อมไปเด็ดมาหนึ่งลูก ลักษณะของมันก็ดูเป็นแอปเปิลเหมือนทั่วๆไป แต่ผลของมันนั้นใหญ่มาก ผมขอสารภาพว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นต้นแอปเปิลจริงๆ และเมื่อกัดไปคำแรก ผมก็รู้สึกได้ทันทีถึงความแตกต่าง มันมีรสชาติหวานจัด กลิ่นแอปเปิลหอมแรง เนื้อกรอบแน่น และใกล้ๆกับต้นแอปเปิลต้นนี้ ก็มีพุ่มไม้สูงท่วมหัวอยู่หนึ่งพุ่ม ภายใต้พุ่มปรากฏผลไม้ที่มีรูปทรงรีรี ผลใหญ่ประมาณไข่ไก่ สีเขียวบ้าง ชมพูบ้าง ม่วงเข้มๆบ้าง มีผิวเรียบ มันและมีเนื้อใสๆคล้ายองุ่น แต่มันไม่ได้ออกเป็นพวง มันออกเป็นผลเดี่ยวๆ อันนี้ยอมรับว่าไม่รู้จัก แต่คิดว่าน่าจะกินได้แน่นอน เมื่อลองชิมดูก็รู้ทันทีว่า จะต้องเป็นตระกูลเดียวกับองุ่น เพราะรสชาติมันเหมือนกัน หลังจากนั้นผมก็ทดลองกินผลไม้อีกหลายสิบชนิดจนอิ่ม การเดินทางของผม เป็นแบบไปเรื่อยๆ ไม่รู้จุดหมายปลายทาง ไม่รู้เลย ว่าวันนี้จะไปถึงไหน ไปนอนที่ไหน คิดๆดูแล้วก็รู้สึกหวั่นๆ ใจอยู่เหมือนกัน ที่ต้องมาเดินในป่าคนเดียวแบบนี้ ผมเดินและเดินจนพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงทุกๆที ผมเริ่มรู้สึกว่า อาจจะต้องมองหาที่สำหรับใช้เป็นที่นอนพักค้างอ้ามแรมคืนนี้ได้แล้ว แต่เท้ามันก็ยังไม่ยอมหยุดเดิน ความคิดบอกผมว่าข้างหน้าน่าจะมีที่ที่เหมาะสำหรับการนอนพักมากกว่านี้ ผมจึงเดินต่อไปเรื่อยๆ
บนเส้นทางที่แสนไกลจะแห่งไหนจะไปให้ถึงมันภาคเพียรมุ่งมันไปให้ถึง หากวันนี้เป้าหมายของเราคือรางวัลชีวิตที่ยิ่งใหญ่ก้าวไปให้สุดใจ ทำอะไรทำมันให้ถึงเต็มที่ที่ใจตน ความเป็นคนของเราเราเกิดมาใช้ชีวิตตามทางของเราจุดมุ่งหมายของเราเราเดินทางไปหามันทุกวันเพียงไม่ท้อและไม่ถอยอย่างน้อยน้อยเราก็ยังเดิน โลกใบนี้และเรื่องราวที่เผชิญ เราจะเดินตามทางของเรา ไปให้ถึงฝัน และคว้ามันความเป็นเราที่เรานั้นเป็น เป็นได้เลย มุ่งตามทางของตนเคารพทางผู้อื่น หยิบยื่นน้ำใจไม่ตรี ไม่เสียเที่ยวที่เกิดชาตินี้มาเป็นเราตามวิธีเสรีไป เรา คือมุ่งหมายของเราคือรางวัลชีวิตที่ยิ่งใหญ่ก้าวไปให้สุดใจ ทำอะไรทำมันให้ถึงเต็มที่ที่ใจตน ความเป็นคนของเราเราเกิดมาใช้ชีวิตตามทางของเราจุดมุ่งหมายของเราเราเดินทางไปหามันทุกวันเพียงไม่ท้อและไม่ถอยอย่างน้อยน้อยเราก็ยังเดิน โลกใบนี้และเรื่องราวที่เผชิญ เราจะเดินตามทางของเรา ไปให้ถึงฝัน และคว้ามันความเป็นเราที่เรานั้นเป็น เป็นได้เลย